<coughs> ครับผมวันนี้มาดึกหน่อยนะครับก็ ตัวนี้ส่งที่จังหวัดสุรินทร์เราก็ test ระบบไฟหรี่ไฟเลี้ยวนะครับก็ตัวนี้เป็นพ่วงข้าง VIP ราคา 17,000 ไม่รวมรถไม่รวมส่งไม่รวมกันสาดนะ 17,000 เป็นเบาะลายสปอร์ตนะครับเบาะหลังยังไม่ทำเลยไฟเลี้ยวมาดู ส่วนคันนี้ เป็นพ่วงข้างนะครับเป็นพ่วงข้าง VIP เบาะถอดได้กันสาดหน้าหลัง กันสาดซ้ายหลังแล้วก็มีแผงโซลาร์เซลล์ สงวนราคาอยู่ที่ 27,000 ไม่รวมแผงโซลาร์เซลล์ตามมานี่เราก็ test ระบบไฟให้ดูนะครับนี่2คันเลยนี่ ปึ๊บช้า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 นี่ เสร็จแล้วพร้อมส่งนะครับพร้อมส่งพร้อมส่งนี่ พร้อมส่งนะครับมา test ระบบไฟนี่มาดูไฟ ก็เอกลักษณ์ของช่างตั้มนะครับก็นี่อันนี้ดูไฟเลี้ยวเนาะไฟเลี้ยวไฟหรี่ ก็จะมีผีเสื้อ3ตัวนะตัวนี้นะครับมาดูกันสาดนี่ประมาณนี้ มาดูต่อไปมาดูนะฮะ ตัวนี้เห็นไหมฮะตัวนี้เป็นพ่วงข้าง VIP นะตะกร้าจัมโบ้อย่างที่บอกไปนะครับตะกร้าจัมโบ้เพิ่มนะครับเพิ่มตะกร้าจัมโบ้เพิ่มนี่ เห็นไหมฮะมีผีเสื้อ3ตัว จะโบยบินที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ เนี่ยไฟกะพริบเป็น LED นะเป็นไฟ LED นะครับเราก็ใส่ดีเลย์เดินไฟเรียบร้อยแล้วนะครับจะให้ลูกค้าดูนะครับก็ประมาณนี้เลยเนาะ ตัวนี้เป็น ดำแดงนะครับเป็นดำแดงหลังคาสีดำนะครับแบตหมดแล้วลูก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแบตไฟหมดจะให้ดูก็ดีเหมือนกันนะ ก็แม็กใหม่ยางใหม่โช้คใหม่เหมือนกันนะครับก็ประมาณนี้เลยเห็นไหมฮะ ประมาณนี้เลยเนาะ คือวันนี้มาดึกหน่อยนะครับก็จะถ่ายวิดีโอลง นะครับทำวิดีโอลงให้ดูนะครับแต่จะไม่ไลฟ์สดนะครับ ตัวนี้ตัว VIP เบาะถอดไม่ได้นะส่งสุรินทร์นะครับก็เบาะกำลังเย็บอยู่ ตัวนี้อยู่ คืบหน้าไป 90% แล้วนะครับส่วนตัวนี้ 100% เต็มนะครับก็มีกันสาดนะฮะนี่ ก็เนี่ยฮะก็ test ไฟเลี้ยวไฟหรี่ให้นะครับก็กันสาดด้านหลังเห็นไหมฮะ มีแผงโซลาร์เซลล์ด้านบนด้วยเห็นไหมฮะ ตัวนี้สงวนราคาอยู่ที่ 27,000 นะครับไม่รวมแผงโซลาร์เซลล์เห็นไหมฮะมีกันสาดด้านหลังแล้วก็มีกันสาดตรงมุมด้วยนะฮะ แล้วกันสาดด้านข้างเห็นไหมจะเป็นแบบเต็มเลยนะครับนี่ประมาณนี้ เบาะถอดได้นะครับ เบาะถอดได้ ตัวนี้เบาะถอดได้นะแล้วก็จะมี shelf เดี๋ยวมี shelf เดี๋ยวแป๊บนึง ก็จะมี shelf นะฮะ shelf เป็นถาดด้านหลังนะครับ คือตัวนี้นะครับ อันนี้คือถาดด้านข้างนะครับ ถาดด้านข้างนะครับ ก็ ถาดตัวนี้เป็นตัวของ 27,000 นะครับ ประมาณนี้เลยเนาะเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวก็จะลง detail รายละเอียดให้ดูวันติดตั้งนะครับ ก็โดยรวมแล้วก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางด้วยนะครับ จริงๆแล้วช่างตั้มจะ ทำเป็นวิดีโอตอนกลางวัน กลัวแบบว่ากลางวันไฟ หรี่ไฟเลี้ยวอาจจะไม่ชัดเจนนะครับ ขอเป็นกลางคืนดีกว่าจะชัดเจนกว่านะครับ จะให้เห็นชัดเจนเลยนะครับ นี่ อันนี้จะเป็น ทางขึ้นลงนะครับ ทางขึ้นลง นะอันนี้เป็นพ่วงข้างไซส์จัมโบ้นะครับ อันนี้เป็นพ่วงข้าง VP ไซส์มาตรฐานนะครับไซส์มาตรฐานราคาแตกต่างกันเลยนะครับ แตกต่างกัน ตัวนี้ 27,000 ไม่รวมแผงโซลาร์เซลล์นะ ตัวนี้ 17,000 เบาะลายสปอร์ต ไม่รวมตะกร้าจัมโบ้นะ ถ้าเป็นตะกร้าจัมโบ้ก็ 17,500 นะครับ ประมาณนี้เลยเนาะนี่ ฝาปิดเปิดของเขาก็จะประมาณนี้เลย ประตูปิดเปิดนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับไอตัวพ่วงข้าง VP ไซส์มาตรฐานนะครับ ส่วนตัว 27,000 ตัวนี้ ก็จะเป็น ประตูแบบนี้ นี่ปึ๊บพับขึ้น เห็นไหมฮะ ก็ล็อก นี่ ประมาณนี้เลยอันนี้คือการปิดประตูนะครับ แล้วก็ลูกค้าอยากได้ เราก็ให้ตัวนี้ไปนะครับในกรณีที่เราไม่อยากเปิดประตูนะครับ เราก็เหยียบตรงนี้ขึ้นเลย เหยียบตัวก้าวขึ้นเลยนะครับ ตัว 27,000 นะ ส่วนตัวนี้ ราคา 17,000 นะครับ ก็จะเป็นเปิดแบบนี้นะครับ เปิดปึ๊บแบบนี้นะครับ ก็ก้าวขึ้นเลยนะครับ การใช้งานขึ้นลงคือช่างตั้มเน้นการสะดวกสบายเป็นส่วนใหญ่ให้ขึ้นลงให้ง่ายมากที่สุดนะครับ ให้ง่ายมากที่สุดนะครับ ตอนนี้ก็ ประมาณนี้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนี่ยเดี๋ยวจะดูเนี่ยฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางด้วยนะครับ กับพ่วงข้างช่างตั้มนะครับ ก็ยังไงก็ ขอบคุณ FC ช่างตั้มทุกคนเลย ขอบคุณครับผม คืนนี้นอนหลับฝันดีทุกคนนะครับ โชคดีถูกหวยรวยเบอร์ทุกๆคนครับผม สวัสดีครับ